เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆครับผมอยู่กับผม BossHalf Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Morning Village เช่นเคยนะครับผม ป่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตีบวกเบ็ดโกนะครับเอาให้มันตีบวก7นะ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ตีให้ดูทีละขั้นเลยนะครับผมเพราะว่าน่าจะ ไม่เคยมีใครตีบวกกันมาก่อนนะเพราะว่านี่ผมไม่แน่ใจว่ามีใครตีบวกมาหรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนใหญ่พวกทางคุณปอหรือว่าคนอื่นที่ท่านอื่นที่ผมรู้จักเนี่ยเขาไปตีบวกเบ็ดระดับ Epic กับ Legendary แล้วก็ Relic กันหมดนะ คือถ้าเกิดเบ็ด Legendary บวก7กับเบ็ด Epic บวก7เนี่ยผมเคยรีวิวให้ดูแล้วนะครับผมในช่องผมเนี่ย ว่ามันเป็นอะไรใช้อะไรได้บ้างนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปนะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตีบวก เบ็ด Rare บวก7นะครับผมเบ็ดโกเนี่ยไปเราไปตีบวกกันดีกว่าครับผม ตีบวกกันดีกว่าครับผม จากคลิปที่แล้วที่ผม ไปซื้อคันเบ็ดมา50คันนะไปสุ่มมาเนี่ย ก็คือมันมีเบ็ด <laughs> Relic ที่มันย่อยไม่ได้ด้วยนะครับผมอันนี้คือ เพื่อนๆควรจะจำไว้นะครับว่าเบ็ด relic ย่อยไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมาเรามาตีบวกเบ็ด โกกันก่อนดีกว่าครับผม มาเดี๋ยวเบ็ดโกนี่ครับผม ตีบวกขั้นที่1จัดไปครับผมขั้นที่1ไม่มีปัญหา ตีโลด มาเป็นยังไง ขั้นที่2ใช้อะไรบ้างเอ่ยมาลุ้นกันดีกว่าครับผม ผลลัพธ์ออกมาเป็น โอเคขั้นที่2ก็เป็น two fragment กับ string น่าจะเหลือๆนะครับผมเท่าที่ดูไปขั้นที่2ต่อดีกว่าครับผมวัตถุดิบเราเยอะอยู่แล้ว จัดไปครับผม นะเป็นยังไงต่อขั้นที่3ครับผม ขั้นที่3โอ้ขั้นที่3เริ่มใช้ของระดับ Epic นะครับผมอย่างละชิ้นนะแต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะครับ <laughs> เพราะของมันเหลือจะเราใช้เงินแก้ปัญหามาเยอะแล้วครับ จัดไปต่อสิครับผม มาขั้นที่3จัดต่อเลยครับ แต่ มาเป็นยังไงเอ่ย ขั้นที่3เรียบร้อย ขั้นที่4มันไม่ใช่0เนี่ย หรือมันเขียนผิดหรือเปล่า มันคูณ0เหรอแต่ภาพมันขึ้นนะผมงงอยู่นะ แต่ก็ใช้ two fragment กับ string แล้วก็ scrap metal ก็เยอะอยู่นะครับผม แต่ว่าทำไมมันตรงนี้มันขึ้น0นะหรือว่ามันไม่ได้ใช้แต่พอขั้นที่3มันใช้อ่ะ งงๆหน่อยๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไปบวกกันต่อดีกว่า จัดไปครับผมอย่าไปเสียของเรามีเหลือเยอะๆแยะ อย่าไปเสียดาย บวกกันเรื่องยับยับครับผม มาขั้นที่4มาแล้วครับผม เราเปิด ยังใช้อ๋อใช้ two fragment กับ string เหมือนเดิมนะ นี่ใช้ค่อนข้างจะคล้ายๆเดิมหมดเลยนะครับผมโอ้แต่ว่าใช้ของ Epic เริ่มเยอะขึ้นนะอันนี้ใช้5ชิ้นเนี่ยพอขั้นบวกขั้นที่5เนี่ย แต่เราของเราก็เหลืออยู่แล้วครับผมมีตั้ง20ชิ้นถลุงไปเลยครับผมอย่าไปสนใจ คนมันกันเหลือครับ แต่เซิร์ฟแต่ของจริงนี่จนนะครับผม อันนี้คือรวยทิปนะ บวกต่อเลยครับผม ฮะ วัตถุดิบเริ่มไม่พอกันละ มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวขอตัวไปหาวัตถุดิบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผม ในที่สุดหลังจากการหมดเงินไปเยอะมากก็ไปล่าของมาจนน่าจะพอนะครับรอบนี้ คือถลุงเงินไปนี่หลายพันอยู่นะครับผมหลายพันรูบี้อยู่นะ แต่ก็โอเคครับผมลุยกันต่อ ตีบวก6กันแล้วเราก็เปิดช่องไปเลย จัดไปบวก6 แต่ เราไปลุ้นบวก7ดีกว่าครับผมของพอปะเนี่ย ถลุงเงินต้องเยอะต้องพอแล้วครับผมเงินหมดไปเยอะมาก มา คันเบ็ดบวก6เรียบ 15 ชิ้นเลยนะ โอ้โหใช้กันโหดอยู่นะครับเนี่ย โอ้โหไม่ใช่เล่นๆนะเดี๋ยวผมไปหาของให้พอกันนะครับผม เดี๋ยวมาสักครู่นึงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับผมเรามาถึงฉากสุดท้ายของการตีบวกคันเบ็ดแล้วนะครับผม ก็สุดท้ายก็คือถ้าเกิดบวกสุดเนี่ยก็การใช้งานจะเป็น5ครั้งนะก็เยอะอยู่นะครับผมจาก3เป็น5เพิ่มมา2ช่อง2ครั้งนะ แล้วก็ control เพิ่มมาเป็น48เลยเหรอ แล้วก็ attraction เป็น120เยอะอยู่นะครับผมถ้าเทียบกับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับเบสระดับ epic ให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ตีบวกกันเลย จัดไปครับ เป็นบวก7มาเป็นยังไงเอ่ย ไหนไหนอ้าว fail อยู่เรียบร้อยไปแล้วว่ะ โอเคได้แล้วนะครับผมมา เรามาดูกันดีกว่า ถ้าเกิดอันนี้ max attraction อยู่ที่265นะครับผม control 145อันนี้266อันนี้มันมากกว่านะ อันนี้48โอ้ห่างกันเยอะนะครับผมแต่ว่า โอ้ห่างกันเป็นโยชน์อ่ะก็เข้าใจอยู่นะว่า relic กับ rare มันห่างกันเยอะไปนะคงเทียบกันไม่ไหวนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้เหรอ ระดับ epic อ๋อถ้าเกิด rare ตีบวก โอ้ยังน้อยกว่า epic อีกนะ อ๋อไม่ที่ attraction 120 เยอะกว่านะครับผม อันนี้92 control 51 ถ้าเกิดอันเนี้ย control เป็น 48 control น้อยกว่าอีกแล้วครับผม ตีบวกตั้งเยอะ control น้อยกว่าระดับ epic อีกอะ เสียใจ โอ้ไม่ได้ดีมากเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าลองดูแล้วกันนะยังไงผมก็ว่าลองให้ดูขำๆนะ ก็เข้าใจอยู่ว่าระดับ epic มัน ตีบวกยากกว่านะแต่ว่า ทำไมระดับ rare มันตีบวกมันห่วยกว่าแค่จับกลนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวไปเตรียมตัวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวผมขอไปซื้อของก่อนนะ ไปเดี๋ยวเราตักดูใน map กันนะครับเราไปรีวิวการใช้งานกับเบ็ดกันดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆมาเรามาอยู่หน้าแหล่งน้ำกันแล้วนะครับผม เลือกแม่น้ำแล้วกันนะที่จะมาตกลองทดสอบเบ็ด อันนี้เมื่อกี้ลองตกใช้เบ็ด relic ตกเล่นๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดระดับแรกกันดีกว่าเริ่มจาก worm เบ็ดก่อนเลยนะครับผมที่ติดก็จะเป็น Precious Charm นะครับผม status ไม่ต้องสนใจมากครับเพราะว่าผมหาแล้วเท่านี้จริงๆนะ มันหาไม่ได้แล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ จัดไป อันนี้เราก็ต้องเริ่มจาก worm เบ็ดก่อนเลย ขยะสดแท้ๆเลย โอ้ได้แค่มีโอกาสได้แค่ระดับ common ถึง rare อะ นี่ก็ได้ผมติด charm ไปเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าลองดู5เหยื่อนะ ลองดูจะได้อะไรปลาดีๆมั้งครับผม หรืออาจจะฟลุกได้ material ขึ้นมาก็ได้นะแต่ก็ไม่ค่อยดีมากเลยอะ มา ก็ rare ตามคาดนะครับผม อันนี้ต่อเลยครับผม มาได้อะไรเอ่ย ชะลอปลาอยู่ตรงนี้เอ่ย เป็น ก็ rare อีกตามคาด ตกสัก3ตัวพอแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะเสียเวลา ดูไร้ประโยชน์จะจัดเลยอะ ไฟเบอร์กลาสโอเคก็ได้ของพอถูได้ไถมานะครับผม แต่ก็ไม่ใช่อะไรดี เราลองเปลี่ยนแบบดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราลองเข้ามาใหม่ลองคราวนี้ลองกับ fruit bait มั้งดีกว่านะ ไปครับผมออกไปก่อนนะ โอเคมากันใหม่แล้วนะครับผมมา reset กันใหม่เราลอง fruit bait ดีกว่า ก็ไม่แย่นะครับผมแต่โอกาสได้ common เนี่ยประเด็นมันเยอะไปหน่อยนะ ผมว่าถ้าเกิดเป็นเบ็ดระดับ epic เนี่ยอาจจะดีกว่านี้นะอันนี้เดี๋ยวลองอันที่มันเหมาะกับแหล่งน้ำนะครับผม อันนี้ in lake อันนี้ river นี่ต้อง alligator king ถ้าไม่ตีบวกอันนี้ก็แย่พอตัวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับลองดูมาติด charm เพิ่ม ถึงระดับ epic นะเดี๋ยวลองตกสัก 2-3 ตัวนะครับผมตกเป็นพิธีแล้วกันนะ จัดไป นายดูแซมันจะมีอะไรดีๆออกมามั่งให้เรามั้งครับผม มา Golden Reed เหรอ ก็ถือว่าได้ material มา YU นะครับผมไปลองอีกสัก2รอบ รอบที่3เป็นยังไงครับ ไหนดูแซ เจ้าไก่ช่วยให้กำลังใจฉันหน่อย เป็น แซลมอนเป็นระดับ rare เลย มันจะไม่ใช่ของที่ดีมาก เรากระโดดข้ามไปอีกแบบหนึ่งเลยดีกว่าครับผม นั่นก็คือเราไปลองกับ Steel Bed ดีกว่าดีขึ้นมาหน่อย เฮ้ย Steel Bed มีโอกาสได้ legend แล้วครับผมแปลว่าถ้าจะเอาให้คุ้มเนี่ย อาจจะต้อง เอาพึ่ง Steel Bed นะอาจจะดีกว่านะครับผมงั้นเรากินน้ำมังคุดไปเลยครับผม เรารวยอยู่แล้วยังไงเซิร์ฟ <laughs> วันสุดท้ายแล้วครับผมที่ผมอ่านเนี่ย beta มันใกล้ปิดแล้วนะ close Beta test เนี่ยมันใกล้ปิดแล้วนะครับผมก็เลยต้องรีบมาทำคลิปนะ แปลว่าถ้าเกิดใช้ ระดับนี้กับ Steel Bed เนี่ยมีโอกาสได้ legend แล้วนะครับผม จัดไปไหนลองดูเซ่ผลลัพธ์เป็นยังไงครับผม มาเป็น ปึ๊บ ได้เป็นระดับ epic เลย เวลาครับผมอีก2รอบไปลองดูกัน มา เป็นระดับ rare ที่ไม่ค่อยหนักนะครับผมเบาอยู่นะ แล้วก็รอบสุดท้าย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมกินผลไม้เผื่อไว้ดีกว่าโทษทีครับ เรากินผลไม้ไปเลยเรารวยอยู่แล้วนะครับผมไปมังคุดใช้รัวๆคนมีตังค์ทำอะไรก็ไม่ผิดครับจังหวะนี้ มาไหนดูซิ มาเป็นยังไง หัวแตก ไม่ได้เรื่องเลย แต่เป็นไร energy เหลือไม่ใช่ปัญหาครับผม กลับบ้านแล้วก็เรามาดูเบ็ดเหลือกันเหยื่อต่อไปก็คือน่าจะ เหลือเหยื่ออะไรเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ที่เรายังไม่ได้ลองก็คือ นี่ Crystal Fish นะครับCrystal Bed นะครับผมผิด Crystal Bed นะ เดี๋ยวเรามาดู Crystal Bed กันดีกว่า มาเรามารีกันใหม่แล้วครับผมมาดู Crystal Bed ดีกว่า Crystal Bed Crystal Bed Crystal Bed ปรับ ก็เพิ่มโอกาสได้ legend มาช่องหนึ่งนะก็เยอะอยู่นะครับผมเนี่ย ตรงนี้ช่องเดียวความต่างมันอยู่ที่ช่องหนึ่งนะ แต่ว่า common เนี่ยแทบไม่ลดเลย แปลว่า control นี่มันต่ำจัดเลยนะครับผม นี่ขนาดผมเพิ่ม attraction ไปคือลด control นี่ยากจริงนะ โอเคไม่เป็นไรครับผมมาลองดูกันดีกว่า ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวลองให้ดูสัก 2-3 อันนะครับ จะไป มา อย่ากินเบ็ดไว้มาก ได้ขยะมาอีก แต่ว่าดูจากน้ำหนักแล้วดูจะหนักกว่าอันที่ผ่านมานะครับผม ผมเทียบน้ำหนักให้ดูก่อนนะแป๊บนึง เนี่ยมีรอบนี้แหละที่หนักสุดนะครับผม 2-3 รอบแรกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเหยื่อ fruit bait กับ worm bait นะก็เลยได้แต่ของกากๆมานะครับผม ถ้าเปลี่ยนเหยื่อเนี่ยก็อาจจะมีผลต่อน้ำหนักนะครับผม ไปรออีกสักตัว2ตัวนะเผื่อจะฟลุกได้ legend มาบ้าง ลุ้นกันหน่อยครับผมมา <laughs> common ขยะแท้ เจ้าเหยื่อห่วยแตก นะไม่เป็นไรครับผมเราลองเปลี่ยนดีกว่า คราวนี้เราลองเบ็ดที่เหมาะกับแหล่งน้ำเลยดีกว่าครับผม นั่นก็คือ Rainbow Leaf นะครับผมอันนี้ปะวะว่านี้อันนี้เล็กนะอันนี้น่าจะนี้แหละ ปรับเพิ่มไป3ช่องแล้วก็ลด common ช่องหนึ่งนะครับผม ก็ขนาดเหมาะกับแหล่งน้ำ relic ยังไม่ได้เลยเลย นี่ขนาดบวก7แล้วก็ติด charm เลยนะครับเนี่ย อ๋อแปลว่ามันเบ็ด rare นี่ไม่เหมาะกับการตีบวกอย่างแรงเลยนะผมว่าไม่ได้ดีเลยอะ หรือผมคิดไปเองว่ะแต่ยังไงก็ common มันโอกาสได้เยอะไปอ่ะจริงๆนะครับผม นะลองดูดีกว่า เป็นยังไง เอ้ยผลลัพธ์ต้องดีใช่ไหม มา โอ้ได้ legend แล้วครับผม ต้องใช้เบ็ด legend เลยนะใช้เยอะอยู่นะครับผม เป็นไรนะเรากินเพิ่มได้ มาเราอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นยังไงเอ่ย มา submarine ได้เรือดำน้ำเรือดำน้ำมาทำไมเนี่ยฮะคุณซื้อมาแล้วคุณก็ไม่ได้ใช้เนี่ย อ่ะเอาคนเรือดำน้ำนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมไม่อยู่ที่โต๊ะคอมมาอยู่ที่อื่น <laughs> ไป แล้วก็เดี๋ยวเหลือเหยื่อสุดท้ายนะเดี๋ยวลองดูสักหน่อยแล้วกันนะครับไหนๆก็มีแล้วก็คือเบ็ดระดับ relic นั่นเองเหยื่อระดับ relic ว่าจะเป็นยังไงเอ่ยปรับ โอ้โหต้องอันนี้เลยครับผมถึงจะแบบได้เกรด <laughs> แลถึงจะได้เกรด relic มานะ แล้วก็ลดเกรด common นะโอ้หนักอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะลองดูนะครับผม ไหนๆเราก็มาอากาศลองแล้วก็ลองให้สุดไป จัดไปครับผม หนึ่งอันสุดท้ายก่อนไปปิดคลิป ก่อนไปสรุปแล้วก็ปิดคลิปนะครับผมเอา <laughs> มัวแต่พูดเยอะเกินไม่ทันดู เอาใหม่ครับผม ลองใหม่ลองใหม่นะ มาเป็นยังไงเอ่ย มา ได้แค่ Rare อ่ะ จ่ายซะแพงได้แค่ Rare เองแหละ อยากร้องไห้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปข้างนอกกันดีกว่าครับผม โอเคครับผมมาโดยสรุปนะครับผมสำหรับ เบ็ดคันเบ็ดโกนะครับผมตีบวก7ติด Precious Charm กับ Alluring Charm นะครับผม ถ้าเกิดเราใช้เหยื่อระดับทั้งหมดนี้นะครับผมเราจะตกปลาอะไรได้บ้างนะ เริ่มแรกก็คือ Warm Bait นะครับผมโอกาสได้เราก็คือ Common ถึงระดับ Rare นะครับผม ตามมาด้วย Fruit Bait นะ Fruit Bait เนี่ยโอกาสจะได้เป็น Common ถึง Epic นะครับผมจะขยับขึ้นมานะ ส่วน เหยื่ออีก 4 แบบที่เหลือเนี่ยจะต่างกันนิดหน่อยนะครับผมตรง คือยกเว้น Steel Bait เนี่ยกับ Crystal Bait แล้วก็ Bait ระดับ Legendary นะครับผม 3 แบบนี้จะโอกาสได้เหมือนกันเลยนะแต่แค่เกรด Legendary มันจะไม่เท่ากันเฉยๆนะครับผม ก็คือ 3 แบบนี้โอกาสได้จะเป็น Common ถึง Legendary เหมือนกันหมดเลยนะครับแค่เกรดไม่เท่ากันเฉยๆ และสุดท้ายก็คือระดับ Relic นะครับผมระดับ Relic เนี่ยโอกาสได้ Common ถึง Relic นะครับผม แต่ว่าเหยื่อก็คงไม่ค่อยมีใครใช้อยู่แล้วละครับเพราะมันแพงนะ โอเคสำหรับผมถ้าเกิดโดยรวมสรุปนะครับมุมมองผมว่ามันยังไม่ใช่ คันเบ็ดที่น่าไปตีบวกเท่าไหร่นะเอาจริง น้ำหนักปลาที่ได้มามันก็เยอะอยู่นะครับผมแต่ว่าผมว่ายังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับผม เดี๋ยวนะปลา มันก็มีอันที่ตัวหนักๆอยู่นะแต่ว่าตัวเบาๆนี่ก็เยอะอยู่นะครับผม เนี่ยอย่างตัวพันกว่าๆหรือตัวระดับ Rare นั่นเนี่ย คือถ้าเกิดผมว่าเรายอมกัดฟันไปตี บวกคันเบ็ดระดับ Epic ยังจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าใครเคยดูคลิปผมเนี่ยผมจะรีวิวคันเบ็ดระดับ Epic กับ Legend ไปแล้วนะ ถ้าใครงบไม่สูงเนี่ยตีบวกคันเบ็ดระดับ Epic ก็ได้นะครับผมเพราะว่าดีกว่านะ คือระดับ Rare เนี่ยไม่ใช่คันเบ็ดที่ จูงใจให้ไปตีบวกเท่าไหร่เลยครับผม นะ แต่ยังไงก็ สุดท้ายนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพื่อนๆคนไหนสะดวกจะไปตีหรือสะดวกจะลงทุนจะตีบวกอะไรก็แล้วแต่บุคคลนะครับผมไม่ได้ แนะนำหรือว่าให้ทำตามขนาดนี้นะครับผมก็แค่เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จากลากันไปเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม